ไปกี่วัน
จะให้ผมเปลี่ยนทุกวัน
ไปกี่วัน
ครับไปวันเดียวครับ ครับ
เดี๋ยวรีบยกกล้องด้วยนะ
ครับครับ ดีครับ
นั่นของป้าม้า แข็งแรง
ครับ วันนี้เอาอะไรอ่ะ น้ำเหรอ
ดิวได้
ครับมาครับ
เมื่อคืน
ตีสองตีหนึ่งกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ดีกล้องมันก็แบบ
ยังครับเชียร์คนไทยอยู่ครับ มวยตีสามแพ้ครับ
อ้าว
ป้าป้าขอถ่ายรูปได้ไหมให้น้องถ่ายก่อน
ถ่ายถ่ายอ่ะถ่ายถ่ายถ่ายหนึ่งหนึ่งสอง
เอาไปให้ลูก ขอถ่ายให้น้องหน่อย อะไรให้น้อง บรรยากาศตอนนี้
ใครนะครับ
คัดน้องคัด เดี๋ยวให้พี่ฮั่นเงยหน้าหน่อย
โอ้โห
เย่ขอบคุณครับ แข็งแรง
พูด
พอน้องพัดพอไม่เห็นอากาศตอนเด็ก ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้ค่ะ น้องพัดพอไม่เห็นอากาศตอนเด็ก กับป้าติ๋ม ป้าติ๋ม
โอ๊ยหน่อยถ่ายไอ้นี่พี่ พี่เพชรจะคุยได้พี่จะมาดูไหมพี่จะทันไหมไม่ทันแล้ว
ใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวเรา
แต่อยากได้รูป เดี๋ยวนี้มีอายด้วย
อายดิ
ไอ้บ้า แรงว่ะ
ขอบคุณ
พูดอย่างนี้หมายความว่าอะไร
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
เออทางนี้ค่ะเออ ต้องนี้ครับ ไม่มีใครถ่ายแล้วเหรอ
อยากอยู่ รอ รอหน่อย หน่อยรอค่ะ
โอ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เอาขวัญก็ได้คนละขวัญพี่ขวัญกันขวัญขวัญ
เดี๋ยวไปที่ขวัญกดยิ้มหน่อยหนึ่งสอง
อยากได้ช็อตเนี้ยมาก
ทางซ้ายด้วยค่ะ
อยากได้บ้างอะไรบ้าง ไม่หลง ไม่ชอบ หนึ่งสอง โอเค
หนึ่งสอง
ครับ
ไม่ได้ คุณแม่แหกร่วง แข็งแรง
มีขอแบลรูปได้ไหม แบลรูปได้
แบลไม่ออกวันนี้
ท่านครับที่
ประเด็นมันจะถึงว่าอะไร
ขออีกที
ขอลูก
นะ
มันจะหมาย
สองแอนติดตามไปเลย เนียนไม่เป็นไรหรอกน้องทำได้
น้องฮั่น แล้วสรุป reference คืออะไร
อะไร
reference คืออะไรดอนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
สนใจ
โอ้ย
ท่านไม่ทำอะไร ไปทำอะไรที่ภูเก็ตทำได้ปะ
ผมก็ไม่รู้
เห็นไหมล่ะเคยรู้อะไรไหน
ไปร้องเพลงสิครับ
อ๋อนึกไม่รู้
ใครไม่ได้ไปวันนี้พลาด
ตัว
ไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูคลิป
โอ้ย
มือคลิปอยู่นี่กันหมดไม่มีคลิป แค่จะซื้อตั๋ววิ่งไปเลย ไปเลยไปเลย
ถอดเสื้อเต้น
เอาการบินไทยเต็มยัง
ยัง
บิวมาตีตั๋วเลยบิว ตีตั๋วเลยปะ
รอถูกหวยก่อน
ฮั่นป้าป้าเขาจะตามไปแล้วนะ
เอาอาจารย์ท่านให้ใบมาแล้วไม่ไม่ซื้อล่ะ
เอาเบิกเบิกที่
มีแต่คนเรียกอาจารย์ฮั่นแล้วอ่ะตอนเนี้ย
อะไร
ให้หวยเขาให้ใบหวยไง
อาจารย์ท่าน
เดี๋ยวเขาจะให้ผ้าสามสีแล้ว
อย่าเลยครับเดี๋ยวงวดหน้าไม่ถูกมาว่าผมอีก
ป้าเขาบอกว่าตอนนี้ฮั่นทำอะไรก็ไม่ผิดพูดอย่างนี้
ฝรั่งแอบถ่ายรูปฮันด้วย
อะไรครับ
หนึ่งห้าสอง
นี่นี่
แต่ไม่คือของพี่ก็เต็มไง
ฝรั่งแอบถ่ายรูปฮันด้วย
ไม่ถูกใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่เป็นไร
กิน
ถูก
ไม่เป็นไรอะ
เขินปะ
พี่ฝรั่งแอบถ่าย
เขินไหม
เชิญ
ยืนอยู่ตรงเนี้ยเขินไหม
ไม่เขิน
นิดนึงครับ
โอ้ไม่ไม่โอ้โห
ไม่เขินแหม ไม่เขินน้อย
ตาตา
จ้า
อ้าวแล้วโดมแคนหายไปหมดแล้วอ่ะ
นู่นค่ะแคนอยู่ตรงนู้นค่ะ
แล้วโดมอ่ะ
พลังอยู่นี่ใส่หมวก
ครับครับ
เปิดตากว้างๆถ่ายแล้วนิดนึง
ไม่ใจ
เฮ้ยอยากให้ดูตัวเองมากเลย
บายไม่บายนะขอบคุณนะที่มาส่ง
จ้า จ้า
โอ้ยอย่าเลยครับ
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ บ่ายป่ะครับ